នេះលឺเนาะបងអូននោះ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 នេះលឺเนาะហ្នឹងវាបាញ់តែមើលណាត្រូនទៅឃើញនោះថាអុយណាមិនអុយវាខ្មុំណាវាខ្មុំវាខ្មុំត្រ្អិញឃើញតែបាញ់តែត្រូននេះเด้อត្រូនអីណាយាយយើងមកທາງនេះណានេះ

nhỉ có hòm nhỉ khi tới hầm thơm ừ. cho can cho hơi can cho hơi đây mà làm mình mày tao đâu

อ,อันอืเอเมนปีอะไรโอ้โหครับสุดยอดเลยครับได้เยอะเลยครับเริ่มที่จะได้เยอะแล้วครับอีกนี่ครับผมท้าหายอีกสักหน่อยนะคร

នេះក៏ហំហ្នឹងក៏ហំដែរហ្នឹងក៏ហំដែរគុណនាងក៏ថាអគុយយកបាយទៅឃើញដល់តែហ្មងទៅច្បាស់ហ៎ அண்ணன் no ตตัวเนี้ยไข่เต็มทองเลยครับไข่เต็มทองเลย

ผมก็จะเอาออกก็ได้เปลือกเอาออานี้ก็ได้นะแต่ว่าอันนี้เลยหอมตัวน,นี้หอมเปลือกนี่หอมสุดๆเลยแต่ผมก็ใส่นี่เลยนครบนับประมาณนี้เนะคยอ,อันนี้ก็กระป๋อมนะครับคือสุกแล้วนะครับกรอบแล้วนะครับผมแล้วก็ หักเลยแล้วหักเลยนะครับผมนี่ครับดูเนื้อครับผมดูเนื้อครับดูเนื้อครับผมอร่อยสุดๆนะครับผมเดี๋ยวเราจะยำเลยนะครับ เคนะครับผม,ผมก็จะทําการใส่พริกนะครับผมใส่พริกเลยนะก็เสร็จแล้วนะครับผมก็หน้าตาก็ประมาณนี้นะนี่ครับผม เยวจะลองชิมนะครับ